ผมชื่อนายสมบูรณ์พุ่มสงชื่อเล่นว่าครูแดงเจ้าของสวนโกโก้ครูแดง เป็นนวัตกร ของ วิสาหกิจชุมชนท่าศาลา ใน ละแวกนี้ ก็ ปลูกโกโก้กันมาตั้งแต่ปี 22 ปี 22 24 และ 26 27 แล้วก็ มาประสบปัญหาเมื่อปี 42 ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไม่มีบริษัท รับซื้อผลผลิตของเกษตรกรก็เลยโค่นทิ้งกันส่วนใหญ่ ละแวกนี้ที่ว่ามีเป็นแปลงสัก100ต้นอย่างเงี้ย มี อยู่ 3-4 เจ้า ที่มีเป็นร้อยต้นแต่ส่วนมากจะเหลืออยู่ประมาณ5-6 ต้นผมก็เลยคิดขึ้นมา ทำอย่างไร ให้ เกษตรกรที่มีโกโก้3ต้น4ต้น5ต้นพวกนี้อยู่ได้ ก็เลย คิดรวมกลุ่มกันเป็น วิสาหกิจชุมชน
หลังๆมาเนี่ยก็เริ่มมีการปลูกมากขึ้นแต่ว่าปัญหาของเขาก็คือว่าเขายังไปไม่ถึงในส่วนของการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัววัตถุดิบเนื่องจากว่าผลโกโก้ราคามันไม่แน่นอนนะคะผลสดบางครั้งก็ราคาดีบางครั้งก็ราคาไม่ดีทีนี้ถ้าในอนาคตซึ่งตอนนี้เขามีการขยายการปลูกโกโก้ค่อนข้างจะหลากหลายพันไร่อะค่ะซึ่งถ้ามองแบบนี้ในอนาคตถ้าสมมุติว่า ถ้าราคายังไม่แน่นอนแล้วก็ไม่สามารถยกระดับในส่วนของสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับวัตถุดิบในท้องถิ่นได้เนี่ยน่าจะเหมือนกับวนลูปเดิมอะค่ะอาจจะต้องมีการโค่นทิ้งแล้วก็มันเหมือนกับเราก็ไม่อยากให้มันเกิดตรงนี้เพราะเรารู้ว่าโกโก้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น วัตถุดิบที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเยอะแล้วก็ยังมีโอกาสมีอนาคตในการที่จะพัฒนาแล้วก็สร้างให้มันเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนพื้นถิ่นที่สร้างมูลค่าสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็เลยอยากเข้ามาตรงนี้ในการที่จะช่วย
ถือว่าเป็นความโชคดีอีกระดับหนึ่งที่ทางอาจารย์มทร.ศรีวิชัย ทุ่งใหญ่ มาคุยกันว่าเราจะทำการวิจัยร่วมกัน วิจัยในเรื่องของการหมักการตากการ ทำโกโก้นี่แหละ
เฉพาะวันแรกหลังจากที่เราหมักเนี่ยมีน้ำเกิดขึ้น ผมก็จะเอาน้ำตรงนี้เนี่ยเข้าไปเติมลงไปในถังน้ำที่หมัก มันจะมีความหวานอยู่ มีน้ำตาลอยู่ มีเชื้อยีสต์อยู่ การที่เราเอาน้ำตาลตรงนี้เข้าไปเติมกลับเข้าไปในถังหมักเนี่ยก็เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำตาล ให้ เชื้อยีสต์ที่อยู่ในถังหมักเนี่ยก็จะไปมีผลต่อสารตั้งต้นที่จะเกิดทำให้เกิดกลิ่นหอม หรือคุณภาพของเมล็ดโกโก้ดีขึ้น
ตัวใหม่ที่ทำให้ของนวัตกรรมที่โครงการวิจัยเนี่ยมันเหมือนจะไปตอบโจทย์ที่สำคัญก็คือการสามารถช่วยพลิกอัตโนมัติ ให้ผลที่ทั้งความชื้น ทั้งเรื่องของกลิ่นแล้วก็ได้กลิ่นโกโก้ตั้งแต่มันอบแห้งเลยครับ เมื่อเทียบกับการอบด้วย ตู้อบไฟฟ้าหรือว่าตากแดดตัวนี้เนี่ยแห้งแล้วได้กลิ่นเป็นช็อกโกแลตเลย
เครื่องตากแห้งตัวนี้ซึ่งมันมีตัวโรตารี่ที่สามารถเซตเวลาให้มันหมุนได้อะค่ะก็จะประหยัดเวลาในการที่เกษตรกรอาจจะต้องแวะมาในการที่จะกลับทุกๆ ครั้งทุกๆ 2 ชั่วโมง แต่ตัวนี้มันสามารถตั้งเวลานะคะ แล้วก็ช่วยในการขัดตรงส่วนผิวอะค่ะ ปกติแล้วมันจะมีเมือก เครื่องตัวนี้มันช่วยขัดเมือกพวกนี้ค่ะ ซึ่งเรามองว่ามันน่าจะช่วยทำให้การระเหยของกรดที่อยู่ในตัวเมล็ดอะ เป็นไปได้ดีขึ้น ความเปรี้ยวมันจะลดลงนะคะ ถ้าเทียบกับกระบวนการหมักแบบวิธีตากแห้งธรรมดานะคะ แล้วก็ตัวเปลือกอะค่ะ มันจะมีความเหมือนเกิดเป็นลายที่เมล็ดมันจะสวย มันจะเห็นกันชัดต่างกันชัดมากนะคะ ซึ่งมองว่าตรงนี้มันก็เป็นตัวอะไรใหม่ ๆ ที่ทำให้เกิดความแปลกใหม่ในส่วนของเมล็ดโกโก้ที่ได้จากกระบวนการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ
ก็ภาคภูมิใจ แล้วทีนี้ ในการแปรรูปไม่ใช่ อยู่ที่แค่เมล็ดแห้ง ต่อไปก็จะทำผลิตภัณฑ์ออกมา ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นรูปของ ผงโกโก้ ก็ได้เครื่องสกัดน้ำมัน ได้เครื่องบดไอ้โกโก้เค้กเนี่ย ก็เป็นผงโกโก้ นั่นคือต่อไปก็ ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ น่าจะตลอดมั้ง